5 ภาษากายที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์เกินต้านค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ภาษากายที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์เกินต้าน คือ คุณต้องทำให้เขารู้สึกเป็นคนสำคัญค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดที่คุณจะเป็นคนสำคัญของใครสักคนได้ คือคุณต้องทำให้เขารู้สึกเป็นคนสำคัญขึ้นมาก่อนค่ะ การจดจำได้ว่าเขาเคยพูดอะไรกับคุณก่อนหน้านี้ จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญขึ้นมาทันทีค่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับเขา ซึ่งมันเป็นกฎของการตอบแทนอยู่แล้วค่ะ เมื่อคุณให้ความสำคัญกับใครค่ะ มนุษย์จะให้ความสำคัญกับคนคนนั้นกลับคืนไปค่ะ มันเป็นจิตวิทยาง่าย ๆ ที่ทำให้คนรักเราได้ไม่ยากเลยค่ะ การจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเขาในอดีตที่เขาเคยพูดที่เขาเคยบอกกับคุณค่ะ เช่น สัปดาห์ที่แล้วเห็นบ่นว่าปวดหัว ตอนนี้ดีขึ้นไหมทานยาหรือยัง หรือว่าไปหาหมอไหม หรือ ฉันจำได้ว่าคุณเคยบอกกับฉันว่าน้องแนนเป็นคน sensitive เวลาจะคุยกับเขาให้ค่อยๆพูดดีๆ และค่อยๆ สอน ฉันลองทำแบบนั้นดู มันเป็นอย่างที่คุณพูดจริง ๆ ค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกเลยค่ะว่า คุณให้ความสำคัญต่อคำพูดและก็ความคิดของเขา หรือคำแนะนำของเขาค่ะ และมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นเป็น10เท่าเลยค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามองุ่น Channel เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงช่องที่จะทำให้คุณได้เปรียบผู้หญิงคนอื่นแบบที่ไม่แฟร์เลยค่ะองุ่นได้ทำอีบุ๊ก2ภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณแจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ